ผลไม้ผลมะม่วงเป็นดอกออกมาแล้วก็บางทีถูกลมพัดมันก็โดนลงแต่ยังเป็นดอกเป็นนั่นก็มีบางช่อเป็นลูกเล็กๆแต่ลมมาพัดไปก็โดนทิ้งไปก็มี บางช่อยังไม่ได้เป็นผลเล็กเลยเป็นดอกเท่านั้นแหละมันหักไป ลมพัด บางช่อก็เป็นลูกโตๆแล้ว เกือบจะหามแล้วก็ ลมพัดถูกลมพัดตกไป ก็มี บางผลจนจะสุกแล้วมันโดนไปก็มีลมมันพัด คน เราก็เหมือนกัน เกิดมาบางทีก็ อยู่ในท้องก็ตายไปเสียก็มี ออกมาวันสองวันตายไปก็มีเดือนสองเดือนสามเดือนตายไปก็มี ยังไม่ทันโตเลย ที่เป็นหนุ่มเป็นสาวแล้วตายไปก็มีอย่างนี้ บางคนก็เฒ่าแก่ชราแล้วถึงตายไปก็มี เมื่อนึกถึงบุคคลแล้วก็นึกถึงผลไม้ ที่มันไม่แน่นอน นักบวชเราก็เหมือนกันอย่างนั้น บวชพรรษาหนึ่งสึกไปก็มี บางทียังไม่ได้บวชเลยเป็นผ้าขาวนะพาผ้าขาววิ่งหนีก็มี ไม่ได้บวชเป็นขาวเลยบางคนโกนผมแต่หนีแล้วก็มี บางคนก็อยู่3 เดือน4 เดือนหนีก็มี บางคนในบวชเป็นเณร บวชเป็นพระพรรษา2 พรรษาแล้วสึกไปก็มี 4-5 พรรษาแล้วสึกก็มี เหมือนกับผลไม้อยู่ในป่า เอาแน่นอนไม่ได้ ดอกไม้ผลไม้มันก็ถูกลมเหมือนกันถูกลมมาพัด มันก็ตกไป เลยไม่ได้สุข จิตใจมนุษย์เรานี่ก็เหมือนกันถูกอารมณ์มาพัดไป ถูกอารมณ์มาชุดไปมาดึงไป ตกไป ก็เหมือนกันกับผลไม้ พระพุทธองค์ท่านก็เห็นเหมือนกัน เห็นสภาพของธรรมชาติของผลไม้ใบไม้แล้วก็นึกถึงสภาวะของพระเณร ซึ่งเป็นบริษัทบริวารของท่าน ก็เหมือนกัน ไม่รู้ว่าจะทำยังไงมันเป็นของมันอยู่อย่างนั้น ฉะนั้นผู้ปฏิบัติแล้วก็ถ้ามีปัญญานะ ถ้ามีปัญญาเราดูอยู่แล้วก็ ไม่จำเป็นที่จะมีครูบาอาจารย์แนะนำพร่ำสอนจนมากมาย พระพุทธเจ้าของเรา ที่จะบวชในคราวที่เป็นชนกกุมาร ท่านก็ไม่ได้ไปเรียนอะไรมากมาย ท่านไปเห็นต้นมะม่วง ในสวนอุทยาน ท่านั้น ไปชมสวนอุทยาน กับ อมาตย์ทั้งหลาย ขึ้นหลังช้างผ่านไปก็เห็นมะม่วง ที่มันอยู่ในสวนมันเยอะ ทรง ดีพระทัยว่ากลับมาจึงจะเสวย ก็พอผ่านไปพวกอมาตย์อยู่ข้างหลังก็ เก็บมะม่วง ตีด้วยกระบองบ้าง ด้วยแส้บ้าง ให้ใบมันขาดกิ่งมันหัก เพื่อมุ่งจะเอาลูกมันมาทานกัน หมด ตอนเย็นกลับมา ผ่านสวนอาจอุทยานมา ชนกกุมารซึ่งเป็นพระเจ้าแผ่นดินก็นึกว่า จะ เสวยผลไม้ทั้งหลายนั่นจะชิมรสมันดูว่ามันเปรี้ยวหวานมันเค็มเป็นอย่างไร กลับมาตอนเย็นไม่มีเลย กิ่งมันก็หักใบมันก็ขาด เพราะอมาตย์ทั้งหลายมันฟาดมัน ให้มันยับเยินหมดเลย ท่านก็ถามว่าต้นมะม่วงต้นนี้ทำไม กิ่งมันถึงหัก ใบมันถึงขาดโดนไปหมด เขาบอกว่าพวกอมาตย์ทั้งหลาย เอากระบองตีมันฟาดมัน เพื่อจะเอาผลมันมาบริโภค ฉะนั้นใบมันก็ถึง ขาดกระจัดกระจายไปหมด กิ่งมันก็หัก ท่านก็มองเห็นมะม่วงอีกต้นหนึ่งว่า ต้นนั้นทำไม กิ่งมันถึงไม่หัก ต้นมันถึงเย็น ต้นนั้นเพราะว่ามันไม่มีผล ถ้าไม่มีผลคนก็ไม่ต้องการมัน เขาก็ไม่ขว้างมันใบมันก็ไม่โดนกิ่งมันก็ไม่หัก ถ้าก็เข้าใจ ตรงนี้ พอดีก็เสด็จมาถึงพระราชวังพิจารณามา เรานี่ มันทุกข์มันยากมันลำบากก็เป็นพระมหากษัตริย์ เดียวทรงห่วงใยราษฎรทั้งหลาย เดี๋ยวเขาจะมาลบเอาแหลมนั่นเขาจะมายึดเอาทางนี้วุ่นวาย แม้ถึงนอนอยู่ก็ไม่เป็นสุขยังฝันไปอีก ท่านก็มาคิดเท่านั้น ท่านมาเห็นต้นม่วงต้นนั้นว่ามันไม่มีลูกมีใบสดมีร่มเย็น เรานี่ก็ทำเหมือนมะม่วงต้นนี้มันก็ไม่สบายดู กิ่งมันจะไม่หักดี ร่มมันก็จะเย็น พอดีมาถึงบ้านแต่ก็ภาวนาเลย ออกบวชได้ อาศัยต้นมะม่วงเท่านั้นแหละ ท่านไปดูต้นมะม่วง ต้นนั้นเนี่ยตัดเปรียบเทียบเคียงกับมาหาเรา ว่าท่านมันมี ผลหมากรากไม้ ต้นมันก็ลำบากใบมันก็ลำบากกิ่งมันก็ลำบาก มันยับยืนไปมันพังมันหักไปก็เพราะมัน มีผล ต้นไม้ที่ไม่มีผลนั่นสบายดี ใบมันก็ไม่โดนกิ่งมันก็ไม่หักร่มมันก็เย็นฉะนั้น ถ้าเราไม่ควบพันอยู่ในฆราวาสนี้แล้วก็ จะเป็นผู้ไปคนเดียว ไม่มีความคิดมากไม่มีความลำบากมาก จิตใจก็จะสบาย ท่านออกบวช นั่นเรียกว่า ใครถามว่าท่านใครเป็นครูเป็นอาจารย์ของท่าน ท่านบอกว่าต้นมะม่วง ออกบวชเพราะใครเพราะใครเป็นอุปัชฌาย์ต้นมะม่วงเป็นอุปัชฌาย์ เนี่ย ไปที่ไหนถามว่าใครเป็นอุปัชฌาย์อาจารย์ของท่าน ต้นมะม่วงเป็นอุปัชฌาย์อาจารย์ของฉัน เนี่ย เท่านั้นแหละ ไม่ได้แนะนำคำสอนอะไรมากมายหรอก ต้นมะม่วงเป็นเหตุ ให้ท่านมีความคิดน้อมกลับไปเป็นโอปนยิกธรรม ว่าท่านก็ทำภาระให้น้อย เป็นคนที่มักน้อยเป็นคนที่สันโดษเลิก จากเสวยราชสมบัติ จิตใจก็สบายออกบวช อันนี้ในคราวที่ท่านเป็นโพธิสัตว์ท่านบำเพ็ญมาเรื่อยๆมาอย่างนี้ นี่ก็เหมือนกันฉันนั้นทุกสิ่งทุกอย่าง อยู่ในโลกนี้มันเตรียมพร้อมอยู่แล้วที่จะสอนเรา ถ้าเราทำปัญญาให้เกิดนิดเดียวเท่านั้นละมันจะรู้แจ้งแทงตลอดในโลกนี้เพราะว่าสิ่งทั้งหลายในโลกนี้ เตรียมพร้อมที่จะสอนให้พวกเราอยู่แล้ว ต้นไม้เครือเขาเถาวัลย์ทุกประการในโลกนี้ มันแสดงลักษณะอาการของมันตามความจริงอยู่อย่างนั้นทุกอย่าง ถ้าบุคคลมีปัญญาเท่านั้นไม่ต้องไปถามใครไม่ต้องไปเรียนที่ไหน รู้เอาที่มันเป็นอยู่ของธรรมชาตินี้ก็ตรัสรู้ธรรมได้ เหมือนพระเจ้ากุมาร เพราะสิ่งทุกสิ่งนั้นมันเป็นไปตามความจริง อยู่ไม่ได้ขาดเลย ถ้าเรามีปัญญาถ้าเราสังวรสังรวมดูอยู่รู้อยู่เห็นอยู่ตามธรรมชาติอันนั้น นะมันก็ปรงอนิจจังทุกขังอนัตตาได้เท่านั้นเช่นว่าต้นไม้ ทุกๆต้น เราก็เห็นอยู่ในบนพื้นพระตพีนี้ ต้นไม้ทุกต้นมันจะเป็นไปแนวเดียวอันมันจะเป็นไปในแนวอันเดียวกัน เป็นไปในแนวอนิจจังทุกขังอนัตตา ไม่เป็นของแน่นอนถาวรสักอย่าง ทุกๆต้นเสมอกันหมด ต้นไม้ มีเกิดขึ้นแล้ว เบื้องต้นทุกต้นแล้วก็แปรไปในทางกลางทุกต้น ผลที่สุดมันก็ดับไปอย่างนี้ทุกต้น เนี่ย ถ้าเราเห็นต้นไม้เป็นเช่นนั้นเราก็น้อมมาถึงตัวสัตว์ตัวบุคคลเรา ตัวเราก็เหมือนกันคนอื่นก็เหมือนกันมันก็มีความเกิดขึ้นเป็นเบื้องต้น ในท่ามกลางมันก็แปรไป เกิดขึ้นเบื้องต้นมันก็ตั้งอยู่ตั้งอยู่แล้วมันก็แปรไป เปลี่ยนไป ผลที่สุดก็สลายไป นี่แสดงว่านี่คือธรรมะ ต้นไม้ทุกต้น ในหลายต้นก็เป็นต้นไม้ต้นเดียวกันเพราะว่ามันเหมือนกัน โดยอาการที่มันเกิดขึ้นมาแล้วมันก็ตั้งของมันอยู่ เมื่อมันตั้งอยู่แล้วมันก็แปรของมันไป เมื่อมันแปรไปแล้วมันก็เปลี่ยนไปมันก็หายไปสาบสูญไปดับไปสิ้นไป เป็นขยะวายังมีความสิ้นไปเสื่อมไปเป็นธรรมดา เนี่ย มนุษย์เราทั้งหลายก็เหมือนกัน ถ้าเป็นผู้มีสติอยู่รู้อยู่ศึกษาอยู่ด้วยปัญญา ด้วยสติสัมปชัญญะ เราจะเห็นธรรมะอันแท้จริง คือเห็นมนุษย์ของเรานี้เกิดขึ้นมาเป็นเบื้องต้น เกิดขึ้นมาแล้วก็ตั้งอยู่ เมื่อตั้งอยู่แล้วก็แปรไป แปรไปแล้วก็เปลี่ยนไป สลายไปถึงที่สุดก็จบ ทุกคนเป็นอยู่อย่างนี้ ฉะนั้นคนทุกๆคนในสกลโลกอันนี้ก็เป็นอันเดียวกัน ฉะนั้นถ้าหากว่าเราเห็นคนคนเดียวชัดเจนแล้วก็เหมือนกันจะเห็นคนทั้งโลก มันก็เป็นของมันอยู่อย่างนั้น นอกนั้นไปทุกสิ่งสารพัดอันนี้เป็นธรรมะ ทีนี้สิ่งเราไม่มองเห็นด้วยตาคือใจของเรานี้ เมื่อความคิดมันก็เกิดขึ้นมาความคิดนั้นก็ตั้งอยู่ เมื่อตั้งอยู่แล้วความคิดนั้นก็แปรไปเมื่อแปรไปแล้วก็สาบสูญไปเท่านั้น เรียกนามธรรมสักว่าแต่ความรู้สึกเกิดขึ้นมาแล้วก็หลับไป เนี่ยนี่คือความเป็นจริงมันเป็นอยู่อย่างนั้น อันนี้ร่วมเป็นแต่อริยสัจธรรมทั้งนั้น ถ้าเราไม่มองดูตรงนี้เราก็ไม่เห็น ไม่เห็น ฉะนั้นเมื่อเรามีปัญญาเราจะได้ฟังธรรมพระพุทธเจ้า พระพุทธเจ้าอยู่ที่ตรงไหน พระพุทธเจ้าอยู่ตรงที่พระธรรม พระธรรมอยู่ที่ตรงพระพุทธเจ้า อยู่ตรงนี้แต่พระสงฆ์อยู่ตรงไหน พระสงฆ์ก็อยู่ที่พระธรรม พระธรรมก็อยู่ที่พระพุทธ นี่ เราตรงมาไปจุดเดียวกันอย่างนี้ เราก็จะเห็นว่า ไอ้ความจริงในโลกอันนี้ มีอยู่ นามธรรมคือความคิดรู้สึกนึกคิดนี่ก็เป็นของไม่แน่นอน มีความโกรธเกิดขึ้นมาแล้วความโกรธมันก็ตั้งอยู่ เมื่อความโกรธตั้งอยู่แล้วก็ความโกรธก็แปรไป เมื่อแปรไปแล้วความโกรธมันก็สลายไปเนี่ย เมื่อความสุขเกิดขึ้นมาแล้วความสุขมันก็ตั้งอยู่ เมื่อความสุขตั้งอยู่แล้วเป็นต้นความสุขก็แปรไป เมื่อความสุขแปรไปแล้วความสุขก็ฉิบหายไปหมดเนี่ยก็ไม่มีอะไร มันก็เป็นของมันอยู่อย่างนี้ทุกการทุกเวลา ทางรูปอันนี้แต่ทางนามอันนี้ ทางของภายในคือรูปนามอันนี้ เป็นอยู่อย่างนี้ ทางของภายนอกคือต้นไม้ภูเขาเถาวัลย์ทุกประการนี้มันก็เป็นของมันอยู่อย่างนี้ อันนี้ก็เรียกว่าสัจธรรม ถ้าใครเห็นธรรมชาติก็เห็นธรรมะ ถ้าใครเห็นธรรมะก็เห็นธรรมชาติ ถ้าใครเห็นธรรมชาติเห็นธรรมะจะเป็นผู้รู้จักธรรมะ ไม่ใช่อื่นไกล ฉะนั้นถ้าผู้มีปัญญาก็ไม่จำเป็น เพราะมันเกิดดับเกิดแล้วมันดับเกิดแล้วมันก็ดับอยู่ทุกเวลาทุกการทุกสมัยอยู่มันก็มีของมันอยู่นะ ฉะนั้นพวกเราทั้งหลายนั้น ถ้าเรามามีสติ มีความระลึกได้อยู่ สัมปชัญญะมีความรู้ตัวอยู่ทุกอิริยาบถการยืนเดินนั่งนอน ผู้รู้ทั้งหลายนั้น ก็พร้อมที่จะเกิดขึ้นมา ให้รู้ให้เห็นธรรมะตามเป็นจริงอยู่แล้ว ทุกเวลาทุกการทุกเวลา ฉะนั้นพระพุทธเจ้า ของเรานั้น ทุกวันนี้ท่านก็ยังไม่ตาย แต่บุคคลเราเข้าใจว่าท่านตายไปแล้วท่านนิพพานไปแล้ว ความเป็นจริงนั้นพระพุทธเจ้าที่แท้จริงนั้นท่านไม่นิพพาน และก็ท่านยังอยู่ และก็ท่านยังช่วยมนุษย์ทั้งหลายที่ประพฤติดีปฏิบัติชอบอยู่ทุกเวลา คือธรรมะนั่นเองใครทำดีก็ต้องได้ดีอยู่วันอย่างค่ำใครทำชั่วมันก็ได้ความชั่ว เรียกว่าพระธรรม พระธรรมนั่นแหละก็เรียกว่าพระพุทธเจ้า ธรรมนี่เองเป็นต้นธรรมพระพุทธเจ้าของเราให้เป็นพระพุทธเจ้าก็เรียกว่าพระธรรม ท่านจึงตรัสว่าภิกษุทั้งหลายใครเห็นธรรมคนนั่นเห็นเรา ใครเห็นเราคนนั่นเห็นธรรม แสดงว่าพระพุทธเจ้าก็คือพระธรรม พระธรรมนั้นก็คือพระพุทธเจ้า ธรรมะที่พระพุทธเจ้าตรัสรู้นั้น เป็นธรรมะที่มีอยู่ ประจำโลก ไม่สูญหายเหมือนกันกับ น้ำในพื้นแผ่นดินนี้ มีอยู่ บุรุษขุดบ่อลงไป ให้ถึงน้ำก็เห็นน้ำ ไม่ใช่ว่าบุรุษนั้นไปแต่งน้ำไปทำน้ำให้มีขึ้น บุรุษนั้นลงกำลัง ขุดบ่อเท่านั้นให้ลึกลงไปให้ถึงน้ำน้ำมันมีอยู่ ไม่ใช่บุรุษนั้นไปแต่งน้ำอันนี้ก็ฉันใดฉันนั่นเหมือนกันพระพุทธเจ้าของเราก็เหมือนกัน ท่านไม่ได้ไปแต่งธรรมะ ท่านไม่ได้บัญญัติธรรมะ บัญญัติต่อบัญญัติที่มันมีอยู่แล้ว ธรรมะมีอยู่แล้วท่านพิจารณาเห็นธรรมะไม่ได้ไปแต่งธรรมะ ธรรมะคือความจริงมีอยู่แล้ว ท่านเข้าไปรู้ความจริงอันนั้นความจริงอันนั้นมีอยู่ ฉะนั้นจึงเรียกว่าพระพุทธเจ้าของเราตรัสรู้ธรรม ตรัสรู้ธรรม พระพุทธเจ้าตรัสรู้ธรรม คือไปรู้ธรรมที่มันมีอยู่ไปรู้ธรรมไปรู้สภาวะที่มันเป็นอยู่ไม่ใช่ท่านไปแต่งตั้งขึ้นมา เหมือนเป็นกบุรุษที่ขุดบ่อ ไม่ได้ไปแต่งน้ำ ไม่ได้ไปทำน้ำให้มันเป็นน้ำคือน้ำมันมีอยู่แล้ว เพียงแต่ว่าลงกำลังขุดบ่อเท่านั้นลงไปให้ลึกก็เห็นน้ำฉันนั้น ไอ้ธรรมะที่มันมีอยู่นี่คือความจริงในโลกนี้ไม่ใช่พระพุทธเจ้าท่านไปแต่งตั้งมันคือมันมีอยู่แล้ว ฉะนั้นพระพุทธเจ้านั้นไปเห็นธรรม ก็เรียกว่าท่านเป็นพระพุทธเจ้า พระพุทธเจ้านั้นก็คือพระธรรม ที่ไปตรัสรู้ธรรมะนั้น ผู้รู้นั้นคือรู้ธรรมนั่นเองแหละ ไปตอบพระพุทธเจ้า ทุกวันนี้ก็ยังอยู่ พระพุทธเจ้ายังไม่ตาย พระพุทธเจ้าที่แท้จริงก็ยังไม่ตาย ท่านจึงบอกว่าใครเห็นธรรมคนนั่นเห็นเรา เนี่ย ใครเห็นเราคนนั่นเห็นธรรม นี่ ก็แสดงว่าพระพุทธเจ้าที่แท้จริงก็คือพระธรรม พระธรรมนี้เป็นเหตุให้บุรุษทั้งหลายนี่เป็นผู้รู้เป็นพระพุทธเจ้า ใครไปเห็นธรรมะก็เห็นพระพุทธเจ้า ดังนั้นพระพุทธเจ้ายังมีอยู่ยังเมตตากรุณาสัตว์ทั้งหลายอยู่ ยังช่วยมนุษย์สัตว์ทั้งหลายอยู่ตามเวลา ถ้ามนุษย์ทั้งหลายสัตว์ทั้งหลายมีความประพฤติปฏิบัติดีจงรักภักดีต่อพระพุทธเจ้าต่อธรรมะ บุคคลนั้นก็ยังมีคุณงามความดีอยู่ตลอดทุกวันนี้ไม่ขาดไปทางไหนเป็นอยู่อย่างนั้น ฉะนั้นถ้าเรามีปัญญาแล้วก็เห็นว่า ไม่ใช่ว่าเราอยู่ห่างพระพุทธเจ้า เดี๋ยวนี้เรานั่งอยู่ที่ต่อหน้าพระพุทธเจ้า เป็นต้นเมื่อเราเข้าใจในธรรมะเมื่อไร เนี่ยก็เห็นพระพุทธเจ้าเมื่อนั้น ฉะนั้นธรรมะก็ยังมีอยู่ พระพุทธเจ้าก็ยังมีอยู่ พวกเราทั้งหลายนั้นก็ต้องตั้งใจ ให้เห็นสิ่งทั้งหลายเหล่านี้มันก็ เป็นนั้นว่า สิ้นจบลงแล้วในการประพฤติปฏิบัติ เราจะนั่งที่ไหนจะยืนจะเดินที่ไหนก็เลยฟังธรรมของพระพุทธเจ้าอยู่ตลอดเวลา ฉะนั้นท่านจึงให้อยู่ในที่สงบ สังวรสังรวมอินทรีย์ ตาหูจมูกลิ้นกายจิตนี้เป็นหลักไว้ เพราะสิ่งทั้งหลายนั้นเกิดขึ้นที่ตรงนี้ ไม่เกิดขึ้นที่อื่น พระพุทธเจ้าจึงให้สังวรจึงให้สังรวมให้รู้จัก เหตุที่มันเกิดขึ้นตาหูจมูกลิ้นกายจิต แต่ความดีทั้งหลายเกิดขึ้นที่นี้ความชั่วทั้งหลายก็เกิดขึ้นที่นี้ อินทรีย์ทั้งหลายนี่ก็อยู่ในตัวของเราเป็นใหญ่ ตาก็เป็นใหญ่ในการเห็นรูปหูก็เป็นใหญ่ในการฟังเสียง จมูกนั้นก็เป็นใหญ่ในการ สูดดม ลิ้นก็เป็นใหญ่ในการลิ้มรส ร่างกายนี่ก็เป็นใหญ่ในการถูกต้องสัมผัสเย็นร้อนอ่อนแข็ง เป็นต้น จิตใจนี้ก็จะเป็นสำหรับว่าเป็นธรรมารมณ์เกิดขึ้นมา ท่านเรียกว่าอินทรีย์ทั้งหกนี้เป็นผู้เป็นใหญ่มีอยู่แล้วในตัวของเรารอบ ฉะนั้นถือว่าผู้ จะมาประพฤติปฏิบัติเท่านั้นเนี่ย เป็นของง่ายเป็นของไม่ยาก อะไรทุกอย่างพระพุทธเจ้าท่านบอกอยู่หมดทุกอย่าง คล้ายๆเราท่านสร้างสวนผลไม้เป็นสวนหนึ่ง เราไม่ต้องสร้าง ท่านมาเชิญพวกเราทั้งหลายเนี่ยไปกินผลไม้ที่สวนที่ท่านปลูกไว้เท่านั้น ศีลก็ดีสมาธิก็ดีปัญญาก็ดีข้อประพฤติปฏิบัติทุกประการนั้น ท่านแนะนำท่านสอนหมดทุกอย่างไม่ใช่ว่ามันไม่มี เราไม่ต้องไปแต่งเอาไปตั้งเอาไปบัญญัติเอาไปคิดเอา ก็มาทำตามในสิ่งที่มันมีอยู่นี้ ที่พระพุทธเจ้าทรงสั่งสอนไว้นี้มันมีอยู่แล้ว ดังนั้นพวกเราเป็นผู้มีบุญเป็นผู้มีโชค มาพบของที่มีอยู่แล้ว สวนท่านมีอยู่แล้วผลไม้ก็มีอยู่แล้ว อะไรทุกอย่างมีทั้งหมดทั้งนั้นพร้อมบริบูรณ์สมบูรณ์แล้ว ขาดแต่บุคคลจะไปรับประทานผลไม้เท่านั้น อันนี้ก็ฉันนั่นเหมือนกัน เพราะว่าธรรมะคำสอนของพระพุทธเจ้าผิดก็ดีถูกก็ดี ควรก็ดีมิควรก็ดี ท่านสอนหมดทุกสิ่งทุกประการเนี่ย ยังเหลือแต่บุคคลจะมีศรัทธาเข้าไปประพฤติปฏิบัติเท่านั้น ก็พอแล้ว ฉะนั้นจึงเห็นว่าพวกเรามีโชคหลาย มีบุญมาก เมื่อมองไปถึงสัตว์แล้ว สัตว์ทั้งหลายมันจะเป็นสัตว์ที่มีอาภัพมาก เช่นงัวควาย หมู หมาสัตว์ต่างๆนั้นเป็นสัตว์อาภัพ ไม่มีโอกาสที่จะรู้ธรรมไม่มีโอกาสที่จะเรียนธรรมมีโอกาสที่จะปฏิบัติธรรม เมื่อไม่มีโอกาสที่จะเรียนธรรมจะรู้ธรรมจะปฏิบัติธรรม จะเห็นธรรมแล้วก็ไม่มีโอกาสที่จะพ้นทุกข์ นี่ เรียกว่าสัตว์เป็นสัตว์ที่อาภัพ สัตว์ที่เสวยกรรมเป็นอยู่ เป็นต้น มนุษย์เราทั้งหลายนี้ไม่ควรทำตัวเราเป็นมนุษย์ที่อาภัพ คือไม่มีข้อประพฤติไม่มีข้อปฏิบัติ อย่าให้เป็นคนอาภัพ คือคนหมดหวัง คือคนหมดหวังจากมรรคผลนิพพาน คนมีความหมดหวังจากคุณงามความดี เป็นต้น อย่าไปคิดว่าเราหมดหวังแล้ว อย่างนี้เป็นต้นจะเป็นคนอาภัพ จะเป็นคนอาภัพเหมือนสัตว์ทั้งหลาย เหมือนสัตว์เดรัจฉานทั้งหลายเป็นสัตว์ที่มีอาภัพ คือมาอยู่ในข่ายของพระพุทธเจ้า ไม่อยู่ในวงล้อมของพระพุทธเจ้า เนี่ย ฉะนั้นมนุษย์เรานี้ จึงเป็นผู้มีบุญวาสนาบารมี ที่สมควร ถ้าหากว่าบุคคลเราทั้งหลายนี้มาปรับปรุงความเข้าใจความเห็นความรู้ของเจ้าของในปัจจุบันนี้ ก็เป็นเหตุที่จะได้ประพฤติปฏิบัติ ให้รู้ธรรมให้เห็นธรรมในกำเนิดที่เกิดเป็นมนุษย์ปัจจุบันนี้ได้ ฉะนั้นมันจึงต่างจากสัตว์ เป็นพระพสัตว์ไม่ใช่อาภัพสัตว์ เป็นสัตว์ที่ควรตรัสรู้ธรรม อันนี้พระพุทธเจ้าท่านจึงแนะนำท่านสอนพวกเราทั้งหลายว่านี้ธรรมะก็มีอยู่นี้ ต่อหน้าของพวกท่านทั้งหลายนี้ พระพุทธเจ้านี้ก็นั่งอยู่เฉพาะหน้าของท่านทั้งหลายนี้ มีอยู่แล้ว ท่านจะไปหาที่ไหนเมื่อไหร่ จึงเป็นที่ว่าพวกเราทั้งหลายนั้นเป็นผู้ที่จะสมควร เมื่อจะทำดีเดี๋ยวก็ได้ดี เมื่อจะทำชั่วก็ได้ชั่ว เห็นอยู่เป็นอยู่รู้อยู่อย่างนี้ ฉะนั้นจึงเรียกว่าพวกเราทั้งหลายนี้ เป็นคนที่มีบุญ เหนือสัตว์ทั้งหลายทั้งปวงซึ่งเป็นสัตว์เดรัจฉานทั้งนั้น ถ้าหากว่าเรา คิดไม่ถูก ไม่ได้ประพฤติปฏิบัตินั้น เป็นต้นมันก็จะกลับลงไปเป็นสัตว์เดรัจฉาน เป็นสัตว์นรก เป็นเปรต เป็นอสุรกาย เป็นยักษ์ เป็นผี สารพัดอย่าง มันจะเป็นได้อย่างไร เราก็มองดูในจิตของเรานี้ เมื่อความโกรธเกิดขึ้นมันเป็นอย่างไรนั่นแหละ เมื่อความหลงเกิดขึ้นแล้วมันเป็นอย่างไรนั่นแหละ เมื่อความโลภเกิดขึ้นแล้วมันเป็นยังไงภาวะทั้งหลายเหล่านี้แหละมันเป็นภพ เป็นภพแล้วมันก็เป็นชาติ